แหมสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะกำลังจะไปไหนคะทุกคน
ไปแคมปิ้ง
ทำไมหน้าทุกคน
ดูอิดโรยเนาะ รู้สึกวันนี้ทรมานกับการขับรถมากเลย
เริ่มต้นคลิปก็คือแบบว่าเหนื่อยแล้วนะคะ เพราะว่าผิดแผนไปเยอะ
ใช่
นี่วันนี้มีน้องหลิมด้วย วันนี้มีคนใหม่นะคะ พี่เอ๋ค่ะ
สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่แล้วก็คนเดิมนะคะ คนนี้
คนพนักงานขับรถพนักงานขับรถคนเดิมนะครับพนักงานขับรถ
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอชมพู่กับพี่หนึ่งแล้วก็น้องมีนกัน
โอเคไป let's go
Look at me ถ้าเธออยากจะมีแฟน Don't
มา2 ขวดแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อน้ำเครื่องดื่มใสๆ อีกนิดหน่อย ใช่
ตัวเธอเองก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยๆคนทั้งร้อยก็คือพูดว่าเธอน่ารัก Boy boy ลองมาวัดกันดูไหม Come and play love game มาเล่นกับฉันนะมาเล่นกับฉันนะมีคนมากมายเป็นร้อยใครจะเลือกเป็นคนสุดท้ายมาเล่นด้วยกันนะ Free Fire กับฉันนะขึ้นรถมาเลย babe ฉันจะพาเธอ take a ride ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟน แต่เธอแพ้ฉันเป็นแฟนเธอนะ Do you wanna play it? Do you wanna play with me? ถ้าเธอชักช้าจะโดนฉัน
สวัสดีค่ะ เราเจอกันแล้วนะคะกับเพื่อนๆ อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
บ้านสวนเฮียฮ้อวังพาหาดใหญ่สงขลาครับ
เย้
แพ้ฉันก็ win Booyah, yeah, yeah. ชนะหรือแพ้ฉันก็ win Booyah, yeah.
Yeah, it's your boy. คลิกคลักแล้วแบบว่าโป้ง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 เอ้ยมาวินก็เห็นก็ต้อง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  yeah เล่นกับเธอตำหัวทะลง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 ยังไงฉันก็ชนะแบบไม่ได้โกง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 ไม่ได้เกรงก็แค่มาเล่นก็เอาชนะ
ไม่มันก็แก๊ก
ไม่เซ็งแต่เป็นเธอเองก็โอเคละ
ไม่ใช่มันก็แก๊กนะมัน มาเนี่ยสามารถ
Take me with you on your ride every day and every night. I'll be with you to the end of my lifeline.
ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟน แต่เธอแพ้ฉันเป็นแฟนเธอนะ Do you wanna play it? Do you wanna play with me? ถ้าเธอชักช้าจะโดนฉันเล่นมัวแต่เกรงก็ไม่ได้จีบนะ If you wanna be my, if you wanna be my love.
แล้วรังใส่น้ำแข็ง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเพื่อนทำอะไรกันบ้าง
กินค่ะ
ตัดภาพมาที่น้องบิ่มค่ะ
รังขาวไหมอะ
number one คือ
คืออะไรอ่ะ
นมดอกจอก
นม
หนมดอกจอกนะคะ ใครไม่รู้จักนะคะ นี่คือหนมดอกจอกค่ะ ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ ไม่รู้ว่าอภินันทนาการจากร้านเพื่อน
โอเค อยู่ไหนคะ ร้านชามหูแร่
ร้านชามหูแร่
โอเคพี่เอ๋ทำอะไร
กินค่ะ
ทำอะไรคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคู่รักสองคนนะคะ เขาทำอะไรกันอ่ะ เขาทำอะไรกันคะสองคนนี้ อ๋อเขามาเป็นธีมคู่รักนะคะ
วันนี้สีผิดเพี้ยนค่ะ
อันนี้สมาชิกอีกคนนะคะ ยังมาไม่ถึงค่ะ
ตุยไปแล้วจ้ะ
ตุยไปแล้วสัญญาณหายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่รู้น้องจะถึงตอนไหนนะคะ
น้องน่าจะเลี้ยวมาตามแมปแล้วแมปพาไปทางขรุขระแน่เลย
หรอ เอ็นดูจัง
หนึ่งสองสาม มาลุ้นนะบิมบอกไม่ได้นะเฮ้ยลุ้น ไม่ออกเดี๋ยว
ตอนนี้คือล่มมาแล้วนะล่มมาแล้วหนึ่งตอนนี้ ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi เอา แต่ว่า Wi-Fi ก็ไม่ได้
ไปหมดแล้ว
หลาวนะมาอยู่แค่เราหลาวนะ
อยู่ใกล้พี่เอ๋ก็ได้
เออ เราไม่ได้กลัวเราขายไม่ออกนะเรากลัวเธอขายไม่ออก
เราก็กลัวเราขายไม่ออกเหมือนกัน
โลกที่ไม่มีเธอในวันก่อน มันเป็นโลกที่ฉันมืดมนไม่มีแสงไฟใดๆ
เฝ้ารอเธอคนนั้นอยู่เสมอ เพื่อสักวันฉันจะได้พูดคำคำนั้นไป แต่วันนี้ ไม่เหมือนเก่า เธอเข้ามาทำให้หัวใจฉันเต้นรัว และตอนนี้
แล้วต้องเลือกสีใช่ไหมพี่เอเลือกสีหน่อย
จับไพ่แล้วก็เลือกสี
สีอะไรเดีย
เพราะว่า
ฉันกลัวเธอจะไม่สบายไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัว
ทำอะไรคะบิ๋ม
เติมลิปหน่อยค่ะ
ชมพู่แปะน้ำเงิน
มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
บรรยากาศตอน สองทุ่มครึ่ง นะคะ
หน้าน้ำเงิน
ของอูโน่ค่ะ
เนี่ยจ๋าน้ำเงินจ้ะ
พูดแบบนี้ไม่ดีหรอกทุกครั้งเวลาที่ใกล้เธอ
พี่พูดวันนั้นอยู่สีอะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก็วนกลับมาหาหนูหรอก
แค่เป็นคำว่ารักรักก็แค่พูดออกไป อยากให้บอกฉันก่อน สายตาของฉันนั้น ไม่เคยหลอกแค่อยากให้รู้ว่ามีคุณอยู่ใน หัวใจ
ฉันยังรอเธอทุกนาทียังคิดถึงทุกวินาที I love you ด้วยความยินดีสำหรับฉันเธอคือทุก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขนาดนี้เลยล่ะ
3 ทุ่ม 13นะคะ แต่ง่วงมากเลย
ที่ผ่านมา เคยเป็นแค่คนที่ไม่ใช่แต่ในวันนี้ฉันขอเป็นคนที่ใช่ของเธอ
เธอทำให้ฉันหลุดพ้นจากวังวนที่วุ่นวายและติดอยู่ในหัวใจของเธอไม่รู้ทำไมแต่ฉันก็ยังไม่มั่นใจบอกให้ฟังได้ไหมเธอ อยากจะมองให้ชัดชัดว่าเธอคิดอย่างไร
ไม่รู้เธอจำได้ไหมว่ามีใครที่รักเธออย่าบอกว่าฉันไม่ดีพูดแบบนี้ไม่ดีหรอก
ทุกครั้งเวลาที่ใกล้เธออาจได้ยินเสียงหัวใจ แค่คำว่ารักรักก็แค่พูดออกไป อยากให้บอกฉันก่อน
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอสวยงาม เท่ารอยยิ้มของเธอ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า
สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ
Good morning ค่ะ
กี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้ตี 7
ตี 7 7 โมงเช้านะคะ ก็เป็นไงบ้างเมื่อคืนเฮ้ยทำไมหน้าแดงจัง
เขินค่ะ
หลับหลับตื่นตื่น หลับกี่โมงคะ
เกือบตี 1ค่ะ นอนไม่ค่อยหลับค่ะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนอื่นต่อนะคะ น้องมิว
มีแป้งไหมฮัลโหล Good morning
Good morning ค่ะ เป็นไงบ้างหลับสบายไหม
หลับหลับตื่นตื่นค่ะ สบายดีค่ะ อากาศเย็นมาก ใช่
ไปถามพี่หนึ่งต่อนะคะ พี่บ่าว พี่บ่าว เป็นไงบ้างคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อคืนก็ อากาศไม่หนาวครับ ค่อนข้างร้อน แต่ก็หลับโอเคครับ
โอเคแต่ว่าชิลนะคะ ตอน
ชิลครับชิล
เช้า ตื่นมาดูน้ำตกนะคะ
ชิว
เดี๋ยวเราไปถามคนอื่นต่อค่ะ ชมพู่เสร็จหรือยังคะ อาถามพี่เอก่อนแล้วกัน พี่เอหันหน้าเข้าหาแสงหน่อยค่ะ ข้างหลัง Good morning ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเมื่อคืน
ไม่ค่อยหลับอ่ะหลับตื่นตื่นเปลี่ยนสถานที่มั้งคะ
ทุกคนหลับหลับตื่นตื่นหมดเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกค่ะ ชมพู่
ค่ะแต่งหน้าไม่เสร็จเลย
เขายังแต่งหน้าอยู่นะคะเขาทาปากหรือยังอ่ะ
ยัง
ไม่เป็นไร ก็คือกล้องสดนะคะว่าใส่ฟิลเตอร์ไม่เป็นโอเคแล้วไหนคุณพีรพงศ์อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยไปถามคุณพีรพงศ์ต่อนะคะ Good morning ค่ะพี่พี
Morning ครับ แต่ดูตาก่อน <laughs> ตายังไม่ morning นะครับ
เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนเป็นคนแรกเลย
เป็นเหมือนถอดปลั๊ก เราก็หลับไปเลย
นอนหลับดีไหม
ก็ดีอยู่นะ
ปิดสวิตช์ใช่
ใช่เป็นคน
เต้นแรกเลยค่ะ
เป็นคนอัตโนมัติ มีระบบเปิดปิด
ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน เธอใส่ชุดขาวรีบเดินมาเพราะกลัวไม่ทัน
และก็ไม่รู้ตอนไหนหรือเกิดขึ้นเมื่อไร รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รักทั้งหมดใจ
Oh baby that's mine กินเข้าไปข้างในใจ Baby that's right cause you are on my type จะบอกว่าชอบตรงไหนมันเลือกไม่ได้ก็ชอบหมด
Cause you look so fine แค่เป็นเธอก็ได้หมด
อยากมองแค่หน้าเธอก็มองไปนานๆก็คิดว่าไม่ได้เจอก็ซึมจนแทบคลานช่วงนี้กินน้ำตาลมันก็ไม่ค่อยหวานก็เพราะเธอหวานกว่า
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า
เราไปไหนต่อคะชมพู่
ไปบ้านพี่หนึ่งค่ะ
เราจะไปบ้านพี่หนึ่งเหรอ พี่ยังไม่รู้เลยไปไหนโอเค นี่นะคะ เราจ่ายไปแค่คนละ591 บาทเอง รวมนอนรวมของกินรวมทุกอย่างแล้ว คือบุฟเฟ่ที่เรากินกันแบบว่าปกติก็คือแพงกว่านี้อีกนะคะ อันนี้แบบโคตรถูกเลยแล้วดูสภาพแต่ละคน สภาพผู้รอดชีวิตของทริปนี้
รอดอยู่รอดอยู่
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแง้มมองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอนั้นสวย